น้องตัวนี้สีครีมนะครับ หูชี้ออกข้างนะครับ หูน้องจะชี้ออกข้างตัวนี้น่ารักนะ ทรงดื้อเลยแล้วหูมันแบบ แต่ให้ดูหู เนี่ย <laughs> หูมันพับออกข้างนะครับ ตัวนี้น่ารัก นี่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 ตัวสีครีมเนี่ยมันมีสองตัวนะครับ มีสองตัวตัวหนึ่งหูพับมาข้างหน้านะครับ อีกตัวหนึ่งหูพับออกข้างนะครับ แล้วก็น้องๆตัวอื่นจะเป็นสีน้ำตาล นี่ครับ น่ารักทุกตัวเลย น้องสีครีมนี้ตัวเมียทั้งสองตัวเลยนะครับ อ๋อตัวนี้ตัวผู้สีครีม สีครีมตัวนี้ตัวผู้ครับ ตัวที่หูมันพับออกข้างนะครับ จะเป็นตัวผู้นะ ส่วนตัวหูพับมาข้างหน้าตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะครับ นี่ อันนี้ตัวผู้นะครับ ตัวนี้เนี่ยพี่ๆประมาณนี้เลยนะ น้องอยู่ปากช่องนะครับ อยู่แถวกองวัคซีนนะครับ